โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่นใน map parkour กันนะครับแน่นอนว่า map นี้ค่อนข้างจะยากและต้องใช้สมาธิสูงในการเล่นนะฮะวันนี้พี่ก็ได้เชิญชวนลูกแคนมาทำภารกิจกับด่าน parkour ที่โหดที่สุดเลยนะครับและใครจะเป็นผู้ชนะในการเข้าเส้นชัยที่1นะครับแน่นอนว่าผู้ชนะก็จะได้รับ 10,000 เพชรไปเลยนะครับในการแข่งครั้งนี้โอเคนะฮะก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเกมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพีซด้วยนะครับทุกคนถ้ากดแล้วก็ไปเลยครับในคลิปนี้ก็เรามาสู่ map parkour ที่ยากที่สุดที่ไม่เคยชนะมาก่อนเราก็มากับลูกแคนนะครับ ใครทำได้เอาดิ
ยากครับ ลองยาก
เฮ้ย
เอามาจ่ายด้วยนะ
10,000เอาดิ
จริงเหรอ
ทำดิ
จ่ายนะ
พี่จริงเหรอ
โอ้โห ไม่ถึงไหนก็แบบว่าตกแล้วหรอโอ้ยเกินไป
โอ้
ดูพี่ดูพี่
ไม่
เอ้ย
ดูพี่ครับน้องดูพี่ครับ
เอาอะไร
เอ้ย
น้อง นะ
เอ้ยเอ้ยเกิน
ลูกกระจอก
ทำทรง
เกิน เอ้ยผมกำลังตามไปผมกำลังตาม้ไป
ไม่ถึงไหนก็ตกแล วแต่ละคนสภาพ
เฮ้ยตกเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ
โห
ตกอ่ะ
้ยตายแต่ละคนสภาพจะมาโอ้ยตายพี่ไปก่อนแล้วไม่อยู่แล้ว
เขา เขาเรียกว่าออนไลน์ครับเขาเรียกว่าออนไลน์ครับ
อะไรเนี่ยไม่อยู่แล้ว
โอ
เขาเรียกว่า
อะไรครับ
้ยโอ้โห
เขาเรียกว่า
โอ้โห
สภาพ
ออนไลน์ครับเขาเรียกว่าออนไลน์เขาเรียกว่าออนไลน์
10,000 เพชรอะบิดเปล่า เอาถามแค่นี้แหละ
ไม่บิดไม่บิดพี่ไม่บิดแน่นอน
นี
โอ้โหส่ภาพ
เอา
เขาเรียกว่าออนไลน์เขาเรียกว่าออนไลน์
โจเซไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีก
<laughs>
ไอเอาโจเซไป
ดูเอาดูเอาโอ้ยพี่ไม่ตกง่ายๆหรอกน้องไปก่อนเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมบอก
ไม่ว่าต้องไม่ได้ เราเดียวไม่ได้แน่นอน ปุ๊บโอ้ยโคตรยากตรงเนี้ยบอกเลย
เอ้ยตก ตกเป็นแถบอะตอนตกเป็นแถบอะเออตกเป็นแถบอะ
เฮ้ยอุ้ยไม่ได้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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยนิดเดียวนิดเดียว
ตกตกเป็นแถบอะครับเอ้ยเอ้ยอู้เกือบเกือบแล้วเอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้
เพิ่ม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 โอ้โหเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวจริงด้วย
ตกเป็นแถบเอ้ย
วิ่งวิ่งแล้วก็โดดโอ้ยยากจังวะคนดูโคตรยาก
เอา พอดีครับพอดีผมผ่านแล้วเอา
เฮ้ย
ผ่านแล้วโดนเต็มเต็มดีรออะไรล่ะผ่านโหลผ่านโหล
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ไม่ save เอามันไม่ save ให้นะเมื่อกี้เนี่ยเกมอ้อเกมกาก
ไอ้โอ้โห
โอ้ยอุ้ยเชี่ยโคตรยากครับด่านนี้ยากที่สุดแล้ว
สั่งแล้ว
อุ้ย
เอาจริงเฮ้ยได้แล้ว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 
อุ้ยเกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮิบเฮิบเฮิบฮ่า
มันอยู่ที่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยนิดเดียวอ่ะอุ้ย
พี่โจ้ เอ้ย
ยากยังวะ
ขี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นขี้โม้ไปแล้วหนึ่ง
ฮึบได้อีกแล้ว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 รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาดรอบนี้เอ้ารอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาดรอบนี้เอ้า
รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด
<laughs>
ควายชิบหายไอ้เหี้ยด่านเหี้ยอะไรวะใครสร้างมาเนี่ยไอ้เหี้ยตัวนี้ก็โคตรโดดยากมากเลยโดดยากมากเลย
เฮ้ยเอ้ยใครเป็นคนสร้างมันเนี่ยอยากรู้มากเลย
โอ้โหเหี้ย
โอ้เดี๋ยว
อุ้ยมันแก้ไขไม่ได้ลงกูจะเอาไอ้นี้ออกมากไม่เป็นชั่วโมงแล้วตรงเนี้ยโคตรยากมันต้องแบบถูกจังหวะจริงๆนะจึงได้ฮึบฮึบฮึบ
ใช่ใช่
ไม่ได้ว่ะ
อุ้ยนิดเดียว
มันต้องมองข้างเออได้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 ฮึบฮึบฮึบพี่ว่าดิพี่ได้
อีกนิดเดียว ตายแต่ตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่
พี่ว่าพี่ได้เออได้ ได้พี่ save ไปแล้ว save แล้ว save แล้วช็อตนี้ save แล้วเรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โหเสียไปยังวะ
เอาดิเอาดิโอ้โหลูกกระจอกตามมาเร็วๆนะครับลูกกระจอก
อุ้ยนิดเดียวโอ้โหนิดเดียว
ไม่รู้กระจอกครับผมพูดเลยผมตึง
โอ
เดียว้
ย
โอ้ยนิดเดียว
นิดเดียวมันต้องเบรกนิดนึงครับคุณดูตรงนี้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 โอ้ 14วิ
นิดเดียว เอ้ยได้แล้วได้ผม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 ได้โอ้ผมตก
เอาพี่โจเอา
โอ้ย
พี่โ
โอ้ผม
เอ้ยได้พี่
จอย่า
อุ้ย
ได้นี่ไงนี่ไงซิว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 โอ้ยโดดทำไมเนี่ยตรงนี้ฮึบ
อุ้ย
ลองชิวตัวเองผ่านยัง
ซิวซิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โจพี่โจพี่โจ
ซิวซิว ซิวซิว คะแนนพี่เยอะกว่าแค่นั้นแหละบอกแค่นั้นแหละบอกแล้ว
เอาเฮ้ย
รอบหน้าคือพี่ไม่
คะแนน
โอ้
พลาด
คะแนนผม 140 ครับ 140 ดูด้วยเติมศูนย์เติมศูนย์ด้วย
โอ้โหคือเมื่อกี้ผมไปแล้วว่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วน้องโอ้ยไปก่อนแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว
โอ้โหตกกับเพื่อนเลย
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วจังหวะเนี่ย สภาพ
เกมมันไม่ผมไม่ผมครับ
เฮ้ยผม
อันนี้พี่ไม่รอแล้วพี่ไม่รอแล้วพี่ไปแล้วเด้อโอ๊ย
เอาเฮ้ย
ไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
เด้อ
อันนี้ซ้อมเฉยๆซ้อมเฉยๆเอาใครอะตกตรงนั้นอะใครอะเฮียกู
เอ้ยอีมาดิก็มาดิครับก็มาดิ
พี่เพีย
จะมาตกตรงนี้ไม่ได้นะเว้ยง่ายๆเองเอาอะไรอะน้องมาตันพี่เว้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผมตกเฮ้ย
ไม่ได้หรอกน้อง
โอ้ อี อย่าอย่าอย่า
ไม่ง่าย easy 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 ไปเนี้ย easy
ใช่ปะ
easy easy มาผ่านรอบเดียวรอบเดียวจบรอบเดียวจบ
โอเค อี
รอบเดียวจบ
แล้วรอบเดียว
อีเอ้ย
จบ
อี
จบจบจบไหมจบตกไง
เราเยอะ มาแล้วพระเอกตามมาแล้วพระเอกตามมาแล้ว
ต้องดูขอบต้องดูขอบต้องดูขอบ
โอ้ย ตก
ไม่ได้ว่ะเฮีย ฮึบ
มันสรรหา
โอ้
โอ้
สร้างด่านแมว
ยนิดเดียว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตู่แน่เลยไอ้ตู่เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
ไปแล้ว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 
เอาเลยนะเอาพี่เอาพี่
เฮ้ยเฮ้ยมีคนไปได้เร็วอ่ะ
ไปแล้ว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 
เราต้องได้เราต้องได้
ไปแล้วไปแล้ว
พี่โจ้พี่เป็นเพราะพี่เลยพี่ทำให้ผม
เอ้ยเอ้ยเอ้
โอ้ย
ไม่ผ่าน
อุ้ยฮึบโอ้โหไม่ได้แมวอุ๊บไม่ได้ว่ะตรงนี้แหละฮึบโอ้โหโดดไม่ได้จังหวะนี้
เฮ้ยผมตก คนอย่างผมไม่มีคำว่ารอคอยคนอย่างผมไม่มีคำว่ารอคอย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า
คนอย่างผมไม่มีคำว่ารอคอยเฮ้ยตรงนี้ขึ้นไงวะเนี่ย
ฮึบเอ้า โอ้โหไอ้กูละท่อ กูละท่อแม่งไม่ได้ว่ะเชี่ย
เฮ้ยตรงนี้ขึ้นไงวะเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว
30 วิกูติดอยู่ตรงเดิมกูได้ไปได้เลยคุณดูเอาจริง
พี่
อุ้ย
โจบังผมมาพี่โอ้ย
ด่านเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่โจไม่บังผมนะพี่ผมผ่านแล้วนี่ดูนี่
ผมบอกเลยผมไม่รออ่ะผมไม่รออ่ะผมไม่รออ่ะผมบอกเลยผมไม่รออ่ะ
อันนี้ พี่โจ
อุ้ยไม่ได้ เกมฮะรอบนี้อุ้ยกูตกด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยผม บอก
โจไว้ตก
ผมบอกเลยผมไม่รออ่ะผมบอกเลยผมไม่รออ่ะ
เอ้ยแล้ว
ผมบอกเลย
โอ้โหเชี่ยผ่านก็ไป
ผ่าน
อุ้ยเหี้ย
ไม่ถึงไหนหรอกน้องเอาจริง โอ้โห
ถึงครับ
เฮ้ยแต่ผมก็ผ่านนะผมมาถึงเหตุแล้วอ่ะผมมา
เหี้ย
มา
ถึง
เออ
เจอ
เหตุแล้วอะ
นี่ไงเป็นไง
ฮึบ
คะแนนเยอะกว่าครับคะแนนเยอะกว่า
อุ้ย <coughs>
x9
อ้าวอ้าวโอ้ยคะแนนก็ 44 อ่ะไม่ขนาดนั้นหรอกน้องเดี๋ยวดูรอบนี้เอาจริง
ปานเจออาขามาแล้ว ก็ 44เหมือนกันนะก็ 44 เหมือนกันนะ
พี่อ่ะพี่ดูผมไว้รอดูผมเอาจริง
นี่ไงรอบนี้แบบราชาแบบว่ามันจะคอมันลังละราชามาแล้วราชาตัวจริงมาแล้วแบบทีเดียวจบดู
เขาเรียกว่าต่อให้ก่อนเขาเรียกว่าต่อให้ก่อน
ราชาจับขี้ ราชาขี้
อ๋อต่อเรียกว่าฝีมือไม่ถึงกันแน่ดูนะดูนะทีเดียวจบ
แต่เมื่อกี้ไปไกลสุดนะแต่เมื่อกี้ไปไกล
พอ โอ้
ร้องที
สุดนะ
ยพี่ต่อออกพี่ต่อออก
เดียวนะ
พี่ต่อให้ก่อนเนี่ยอันนี้แบบแค่ warm แค่
<laughs> เมียตายแล้ว
warm แค่ warm ตายเมื่อกี้แค่ warm
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเอ้ย
วอร์มอีกวอร์มอีกวอร์มอีกอันนี้วอร์มอีกคือการวอร์ม
มันมี วอร์มกี่
โอ้โหเชี่ยเอ้ยเฮียด่านยากจังวะ
รอบแล้วพี่ <chuckles>
เอ้ยได้แล้วได้แล้วนี่ไม่มีพลาดไม่มีพลาดรอบนี้ไม่มีพลาด ไม่มีคำว่าพลาดเว้ยได้แล้วเว้ย easy ต่อไปเว้ย
เฮ้ย
easy มาก่อนแล้วมาก่อนได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนเว้ย
เฮ้ยเวอร์เวอร์ ใช่ป่ะพี่เดี๋ยว
ใช่
ฮะ
พระเอกตามไปวะพี่
ผม
เดี๋ยวข้าน้อยตามไป
โอ้โอ้โอ้อุ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วไปแล้วคนดูไปแล้ว
บอกเลย อุ้ยนิดเดียว
โอ้พี่โจอะไรเนี่ย
อุ้ยเชี่ยเอ้ย
ถ้า
เอ้า
มีเฟียนลักกี้10 คนนะถ้ามีเฟียนลักกี้ประมาณ3 คนนะชนะ
เอ้าทำไมมันยากจังตรงนี้ เอ้า
โอ้มันยากจริงตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
ถ้ามีเฟียนลักกี้3 คนชนะ
ไม่เอ้าตรงนี้เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
พูดเลยถ้ามีคนชื่อเฟียนลักกี้3 คนชนะ
ตรงไหนอะพี่ ตรงกระทะเหรอ
เอ้า
ละ
อะไรอ่ะทำไมผมโดดไม่ผ่านตอนแรกก็ง่ายๆใช่ปุ๊บได้แล้วกูได้แล้ว
ตรงกระทะเหรอพี่ โอ้ตรงกระทะตรงกระทะมันง่ายๆเองพี่ผมผ่านไปถึงตรงเห็ดแล้วอะ
ไม่ใช่ตัวกระทะตรงโดดเฉยๆ อุ้ยเกือบโอ้โหเชี่ย
อ๋อ
ฮอปนี่กูรอดแล้วเว้ยกูบานแล้วเว้ยเอาตรงนี้กูจะโดดยังไงเนี่ยอ๋อตรงนู้น
ตกตก ทำไมเอาพี่โจ
เฮ้ย
โอ้โห
พี่
กูท่อเลยจังหวะนี่
พี่โจทิ้งผมเหรอ
เฮ้ยทิ้งได้ไงน้อง
เฮ้ยพี่ดู
คนมันตึงครับน้องโทษที
เอ้ยยังไม่ไป
ฟุ
สุดที่รักได้ไง
พี่เห็นด่านตรงอันวงกลมไหมพี่เห็นด่านตรงวงกลมไหม
บทีเดียวจบทีเดียวจบ ทีเดียวจบ
พี่เห็นด่านมันวงกลมไหมผมยังไม่ไปถึงนั้นเลยอะ <chuckles> ผมยังไม่ออกจากตรงนี้เลยอะ ไอ้ ตกอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ยอ้าวมาได้ไงเนี่ยวายไปก่อนแล้วกันกูว่าแล้วต้องตก
อือ
<laughs> เอ้า ไม่น่าพูดเลย
อ่ากูว่าแล้วต้องตก <chuckles>
โอ้โหมันต้องเหลี่ยมๆจริงๆว่ะมันต้องสุดนั่นมารอบนี้ไม่มีพลาดรอบนี้ไม่มีพลาดผมพี่บอกแล้วรอบนี้
เออ อุ้ย เฮ้ยพี่ โอ้ยผมไม่ไปจากตรงนี้สักทีอะว่ะ
เอาพี่โจผมร่วงแล้ว จบ
เฮ้ยผมไม่ไปจากตรงนี้ ผมไม่
เห็นป่ะพี่เหลี่ยมนะเมื่อกี้เนาะพี่ไม่ได้เหลี่ยมเลยนะปึ๊บ
ผมไม่ไปจากตรงนี้สักทีเลยอะ
ต้องขึ้นได้เลย
ขอขอ ขอให้พี่โจตกพี่โจตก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 เห็นไหม
พระเอกพระเอกกำลังมาพระเอกกำลังมา
เวอร์
เวอร์เวอร์
พูดแค่นี้แหละพระเอกกำลังมา
เวอร์
พระเอกอะ
เวอร์
มันตาม
อุ้ยพระเอกทำไมมานานจังเลยพระเอกน่ะ
เขาเรียกว่าต่อให้เขาเรียกว่าต่อให้
พระเอกหนีแล้วเด้อพระเอกหนีแล้วพระเอก
ไปดิน้องไปดิไปดิไป
เฟียนรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมติดบั๊กเฮ้ยผมติดบั๊กเฮ้ย
ดิเก่งอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ยแต้มอุ้ย
ไอ้
โอ้ทำไมแบบมา50คนเดียวน่ะ
นี่กำลังตามมันครึ่งแค่ 48 เอง
ลอง 50 คนเดียวครับเฟียนลักกี้เฟียนลักกี้460
<chuckles> ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โอ้มีเนี่ย
กูรู้เหลี่ยมแล้วกูรู้เหลี่ยมแล้ววันนี้
<chuckles> ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอเคเลยไปแล้วจ้า
ไม่รู้เหลี่ยมโอ้ ดูมันสิบชาแล้ว
มาดิ ไม่มีคำว่าพลาดเว้ย
ไปแล้วจ้า
รอบนี้รอบเดียว ไม่มีคำว่าพลาดเว้ยรอบนี้รอบเดียวรอบเดียวนะรอบเดียวนะรอบเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่เหรอพี่ เอ้ย
เดี๋ยวลูกพี่จะทำให้ดูเดี๋ยวลูกพี่จะทำให้ดู
ไป
หันข้างหันข้างฮึบ นั่นไงรอบเดียวบอกแล้วรอบเดียวจริงด้วยตวนี้ต้องระวังตัวนี้ระวัง
<chuckles> รอบเดียว รอบเดียวัจริงนะวะ
เนี่ย
อึ๊บแล้วเรียบร้อยอีซิวซิวอันเนี้ยที่หนึ่งของเพียงของพี่ครับน้องๆ
เรียบเรียบ เรียบร้อยตกเรียบร้อยตกเรียบร้อยตกอะดิ อุ้ยตกอีกแล้วโอ้โห
ชิวๆครับ
เออ
ชิวๆครับสวยนี่แหละสวย
เออตามมาแล้วเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมตกเฮ้ยผมตกโอ้
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะรอบนี้รอบเดียวพอ รอบเดียวพออันนี้รอบเดียวพออันนี้เหลี่ยมๆสวยโจ้ทำดีโจ้ทำดีแล้ว
ผมตก
ผมเดิน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่เหรอพี่ใช่ป่ะใช่เหรอใช่เหรอ
ตกเฉยเลย
ชึบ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 
พี่เห็นอะไรตามตูดพี่ไหมน่ะเห็นอะไรตามตูดพี่ไหมน่ะ
เพิบเพิบเพิบไม่เห็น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 ตัวนี้ไม่ดูอะไรทั้งนั้น ของจริงของจริง ของจริง
อุ้ยเกือบติดบั๊กอีกแล้ว
เฮ้บ โอ้ยเชี่ยนิดเดียว โอ้โหแม่งเอ้ยเอ้ย
เออ
กูได้บินแล้วกูดีใจจังเลย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอเคเนี่ย
โอ้ยเป๋เลย
ชิวๆตรงเนี้ยชิวๆจริงชิวๆเด็กเด็กเขาเล่นกันเนี้ยตรงเนี้ยโอ้โหเด็กเขาเล่นกันจริงด้วย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
มากลับมาที่เดิม
อืมเด็กเขาเล่นกัน
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมมาต้องใจเย็นต้องใจเย็น1 นาที1 นาทีเราต้องพิชิต1
ออส
นาทีเราต้องพิชิต1 นาทีเราต้องพิชิตเว้ยมาดิรอบนี้เอาจริงรอบนี้ต้องได้วะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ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 
เฮ้ย รอบนี้ต้องได้
เฮ้ยจะบังสิ <chuckles>
โอ้โห
นี่
มันไปไม่ได้มันต้องโดดเว้ยหรือว่ามันต้องโดดขึ้นอันใหญ่ๆนู่นวะ
จะโดดขึ้นได้ไง
อืม
เอ้ยได้แล้วได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
ไม่ตกอีกแล้วอ่ะตกอีกแล้วอ่ะ
โดดยังไงครับพี่โจผมทำไม่เป็น
อะไรอ่ะ
ชิวๆชิวๆน้องเฮ้ยเคล็ดลับไม่บอกใครโว้ย
ใช่เหรอ โดนอีกแล้ว
ตก
โดนอีกแล้ว
กลับไป
รัวๆเลย
เฮ้ยพี่รู้แล้วโดดตรงนี้ต้องโดดยังไงพี่รู้แล้ว นี่ไง ซิวๆตรงใบพัดเนี่ยซิวๆนี่ไง
นั่นไงนั่นไง กูสวยนั่นไงประเด็น
นี่ไง นี่ไงโอ้ยโอ้ยนี่เดียวเดียวเดียวชึบถึงโอ้โหพี่รู้แล้ว
เอาเสมอเสมอ
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วเว้ย
เฮ้ยผมก็รู้แล้วเหมือนกันผมก็รู้แล้วเหมือนกัน
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วดูแต้มนะดูแต้มนะดูแต้มนะคือแบบพี่ตึงที่สุดแล้วจริง
เฮ้ย ใช่เหรอ
ครับเดี๋ยวคุณมาก
เฮ้ย
อะไรครับ
อา 84 อ่ะ
เอาเรื่องว่ะ 84 ว่า84 ว่าแต่ยังไม่มีใครถึงเส้นชัยเลยว่ะโอ้เสียดายว่ะเอาจริง
อา 84 อ่ะ แต่ผมก็ที่หนึ่งนะพี่
ไม่คือแบบไม่ถึงเส้นชัยอ่ะไม่ได้
อา
ครับไม่ได้
โอ้โฮ
ใช่ไหมใช่ไหมคนดูพี่พูดแล้วแต่แบบใครถึงเส้นชัยก่อนน่ะคนนั้นได้พี่พูดต้นคลิปแล้วครับโอเคครับคนดูก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาแก้ใหม่ในด่านนี้เราต้องที่หนึ่งให้ได้ครับคนดูข้อมันจะยากสักแค่ไหนกันเมื่อกี้เกือบแล้วนะเมื่อกี้เอาจริง
เฮ้ย
ต้องโม้ให้สุดต้องโม้ให้สุดไงไว้รอบหน้าไว้เจอกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับ